แต่แกวนทั้งสามรอบก็เห็นทั้งสามรอบเลยตัวนี้แหละวนไปสามรอบ
แห่ศพวนเมนสามรอบ
ใช่
ก็เห็นตัวเลข
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
สวัสดีครับ ขอนำท่านสู่ช่อง 100ทรัพย์นำโชคเลขเด็ดน้ำโศกมันนี้มาตามเลขพ่อชาติเขียนไว้บนต้นมะพร้าว เพื่อสินำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 งวดที่ผ่านมาพ่อชาติฝันเขียนไว้ 883 หากไผซื้อ388 ได้ตรงๆเมื่อนี้ทราบข่าวว่าเพิ่นฝันแล้ว โทรมาบอกพี่สาวเพิ่นเขียนไว้ที่ต้นมะพร้าวคือเก่า มาฮอดมาถึงแล้วก็ไปพบไปพ้อพี่สาวของพ่อชาติ เพื่อสินำตัวเลขนำความฝันพ่อชาติที่เขียนไว้ต้นต้นบักพร้าวได้เลยครับ
ค่ะ
พ่อชาติเขาฝันเนี่ยอะไรถึงได้มาเขียนเลขในต้นมะพร้าว
ก็ก็เขาฝันเห็นแบบเห็นแบบฟ้าแลบเขาก็บอกว่าตัวเลขนี้แม่ก็เลยตั้งใจมาเขียนเลย
เขียน
ตั้งใจเขียนไว้ให้เขาเลย
เขาฝันว่าไงนะ
เขาฝันว่าเขาได้แห่ศพไปเผา
แห่ศพ ไปเผา
จ้าพอไปเผาแล้วก็เดินรอบเมนสามรอบก็เห็นแบบฟ้าแลบอ่ะ เป็นตัวหนังสือสีแดงเลย
ฟ้าแลบเป็นตัวหนังสือสีแดงเป็นตัวเลขสีแดงเลย
จะเป็นเป็นตัวเลขสีแดงเลย
เออ แล้วเป็นเลขตัวไหนนะเลขคือสีแดง
เป็นเลข สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้า
แล้วแวบมาอีก พอแวบมาอีกก็เป็นหกห้าศูนย์แกวนทั้งสามรอบก็เห็นทั้งสามรอบเลยตัวนี้แหละวนไปสามรอบ
แห่ศพวนเมนสามรอบ
ใช่
ก็เห็นตัวเลขสี่ศูนย์เก้า
อ่าเห็นแบบ
กับ
เห็นแบบฟ้าแลบ
หกห้าศูนย์สามรอบเลย
จ้า
เห็นเป็นเลขตัวเดียวทั้งสามรอบ
ตัว ตัวเดียวเลยเห็นทั้งสามรอบเนี่ย
ไปงานเผาศพเห็นตัวเลข
จ้ะ
นี่เลขเลขตัวไหนคุณแม่เลขเลขตัวไหนนะนี่นี่แม่ที่แม่มาเขียนไว้บอก
ที่แม่เขียนไว้น่ะ
เออ
สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้า
หกห้าศูนย์
หก ห้าศูนย์เลขพ่อชาติฝันต่องวดนะแม่เนาะ
ยาม ยามน้องฝันแม่ก็มาเขียนไว้ในนี้แหละ
อืม
จะเขียนไว้ให้คนดู
เลขพ่อชาติพ่อชาติก็เป็นน้องของแม่
ใช่
เวลาฝัน คุณแม่ก็มาเขียนไว้ที่ต้นมะพร้าวต้นนี้
ใช่ ใช่ เจ้าตัวแกอยู่กรุงเทพ
อืมพ่อชาติเขาอยู่กรุงเทพ
ใช่
งวดที่ผ่านมา เขาก็ฝันฝันยังไงถึงได้แปดแปดสามแม่
เขามาบอก น้องฝันไอ้นี่ตัวเจ้าตัวเขาเขียนเองเจ้าตัวเขายังไม่ไป
อ๋อ
เจ้าตัวเขายังอยู่เขาเขียนเสร็จแล้วบอกพี่ดูเอานะ
ใจอ่ะยังไม่มี
พี่ดูเอานะ ตัวนี้อะมาแน่ๆเขาบอกอย่างนี้
แปดแปดสามเนี่ย
ใช่
อื แล้วเขาก็ฝันต่องวดคือ
ฝันต่องวดเมื่อฝันตอนคืนวันที่สอง
ฝันวันที่สอง
ใช่วันหวยออกพอดี พอ
วันหวยออกพอดี
พอรุ่งเช้าวันที่สามเขาก็โทรมาบอกแม่เขามาบอกพี่
เดี๋ยววันวันวันที่สามเขาโทรมาบอกว่าเขาพอเห็นตัวเลข
จ้ะ
สี่ศูนย์หกสี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้า
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
จ้ะ
แล้วก็
เราก็เอาให้ตรงจงเจ๋งของเขาเลยแหละไม่ต้อง
หก ห้าศูนย์ถ้าใครหกกับเก้าตัวเดียวกันแหละเนาะ
จี ใช่
เผื่อไว้เผื่ออันนี้แหละเพราะเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกัน
ใช่
กับเลขเลขหกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
พ่อชาติฝันต่องวดฝันว่าไปงานศพ เห็นเป็นตัวเลขสีแดงเนาะ
ใช่
เป็นตัวเลขสีแดง แห่ศพ รอบแรกก็เห็น รอบที่สองก็เห็น
รอบที่สามก็เห็น
รอบก็ที่สามก็เห็นเป็นตัวเลขสีแดงคือ
คือ
สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้าหกห้า
หกห้าศูนย์เลขพ่อชาติเข้ามาแล้วกี่งวด
เข้ามาหลายงวดอยู่
อืม
ก็คิดตั้งแต่ก่อนก่อนก่อนห้าหกสามก่อนนู่นอีก
อืม อืมแต่
แต่
เข้ามาหลายงวดแล้วจนจะจำไม่ได้แต่ล่าสุดก็แปดแปดสาม
จ้ะ ใช่ใช่
ก็ตรงๆนะสามแปดแปดเนาะฝันต่องวดก็
ใช่ แต่ฝันต่องวด
สี่ศูนย์เก้าหกห้าศูนย์
ใช่
เป็นตัวเลขพ่อชาติเขียนคุณแม่เขียนไว้ที่ต้นมะต้นมะพร้าวสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับเลขพ่อชาติเขียนไว้ในต้นมะพร้าว ขอบคุณครับคุณแม่
ค่ะ